พร้อมปล่อยนะครับแมนยูพร้อมจะโละโอนาน่าไปซาอุดิอาระเบียครับสำหรับเดอะตุงนะ รายงานข่าวจากทีมทอล์กครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดยินดีปล่อยตัวเดอะตุงโอนาน่าในทวารชาวแคเมรูนวัย29 ปี ไปเล่นที่ลีกซาอุดิอาระเบียถ้านายต้องการนะครับ แมนยูตอนนี้ครับไฟเขียวให้โอนาน่าย้ายทีมได้ขณะที่ซาอุดิอาระเบียกำลังหาทางอันเป็นประโยชน์หลังการตัดสินใจของรูเบนอโมริมนะครับพร้อมเป็นทางเลือกให้เขาแหล่งข่าวยืนยันว่าการเจรจากับซาอุดิอาระเบียในฐานะเป้าหมายที่เป็นไปได้นั้นเป็นจริงและปัจจัยเดียวที่จะโน้มน้าวให้โอนาน่าตัดสินใจย้ายทีมครั้งนี้ได้ก็ปรากฏชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ในทวารชาวแคเมรูนอย่างโอนาน่าเนี่ยซึ่งย้ายจากงูใหญ่อินเตอร์มิลานมาอยู่กับแมนยูเมื่อปี 2023 ค่าตัวตอนนั้น 47 ล้านปอนด์ เป็นมรดกตกทอดมาจากเอริกเทนฮากนะครับประสบปัญหาในการปรับตัวเพื่อเรียกฟอร์มเก่งที่แมนยูทำให้แมนยูเองพิจารณาปล่อยตัวเขาออกจากทีม ซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งถูกมองว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพสำหรับสโมสรในยุโรปที่ต้องการขายผู้เล่นระดับท็อปได้กลายมาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับเดอะตุงวัย 29 ปีครับ สถานการณ์ของโอนาน่าในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดยิ่งซับซ้อนมากขึ้นจากพัฒนาการด้านการเงินและก็กลยุทธ์ หลังจากแมนยูพลาดการผ่านเข้าไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลใหม่นะครับเงินเดือนของโอนาน่าก็ลดลง 25% ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ผูกติดกับผลงานของสโมสรในยุโรปอยู่แล้ว โอนาน่านะครับพยายามรักษาอนาคตทางการเงินแล้วก็ผลักดันให้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูอย่างไรก็ตามพี่เจ๋งอโมริมเนี่ยแจ้งกับโอนาน่าว่าสโมสรตอนนี้กำลังมุ่งไปในทิศทางที่มันแตกต่างออกไปโดยอนุญาตให้เขามองหาทีมใหม่ได้เลย วิสัยทัศน์ของอโมริมสำหรับแมนยูให้ความสำคัญกับผู้รักษาประตูคนใหม่ที่สอดคล้องกับปรัชญาทางยุทธวิธีของเขานะฮะ เนื่องจากผลงานที่ไม่สม่ำเสมอของโอนาน่าแล้วก็ความผิดพลาดที่โด่งดังเป็นครั้งเป็นคราวทำให้โอนาน่าถูกจับตามอง ตอนนี้อโมริมครับได้ผู้รักษาประตูคนใหม่ก็คือเซเนอร์ลัมเมนนะครับดาวรุ่งชาวเบลเยียมนะครับ เดี๋ยวสถานการณ์ของโอนาน่าเนี่ยก็ยิ่งแย่เข้าไปอีกครับ ลีกอาชีพซาอุดิอาระเบียที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและการสนับสนุนทางการเงินอาจจะเป็นเส้นทางลี้ภัยที่คุ้มค่าสำหรับเดอะตุงโอนาน่าแม้ว่าจะยังไม่ได้ข้อสรุปนะแต่การเจรจายังคงดำเนินต่อไปและแมนยูก็เปิดรับข้อเสนอจากลีกอื่นๆเช่นกันนะสำหรับสถานการณ์ของเดอะตุงโอนาน่านะครับ แบบนี้ลิเวอร์พูลเสียวหรือเปล่านะครับโอ้โหมีรายงานบอกว่ามาดริดแล้วก็บาร์ซ่าเนี่ยร่วมวงล่าตัวมาร์คเกฮี โอ้โหบอกเลยว่าถ้าย้ายฟรีเนี่ยฮือฮาแน่นอนนะครับรายงานข่าวจาก Daily Mail ครับบอกว่า2ยักษ์ใหญ่ของลาลิกาสเปนนะทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาครับพร้อมล่าตัวมาร์คเกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมด้วย ลิเวอร์พูลครับเดินหน้ารุกหนักล่าเซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้ในช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์ที่เพิ่งจบไปด้วยข้อเสนอ 35 ล้านปอนด์โดยยื่นเอกสารข้อตกลงก่อนเวลาตลาดปิด 19 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นเลยนะครับในขณะที่มาร์คเกฮีเองก็ได้อัดวิดีโออำลาทีมคริสตัลพาเลซไว้แล้วอย่างไรก็ตามการย้ายทีมไม่เกิดขึ้นแต่สถานการณ์ของนักเตะยังมีโอกาสย้ายทีมได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวคือมกราคมซึ่งคาดว่าคริสตัลพาเลซจะพร้อมขายดีกว่าเสียฟรีในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 จากสัญญาที่จะหมดลง จากรายงานของสื่ออังกฤษครับบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลจะกลับมาอีกครั้งเมื่อถึงตลาดหน้าหนาวแต่ว่าพวกเขาจะต้องเจอกับการแข่งขันจาก 2 ทีมยักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปนทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนารวมถึงบาเยิร์นมิวนิกของเยอรมันด้วยนะครับ ทางด้านของมาดริดเองแล้วก็ทางเจ้าปทุมเนี่ยสามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวล่วงหน้าในขณะที่ลิเวอร์พูลเองไม่สามารถทำได้เนื่องจากเป็นนักเตะจากทีมในลีกเดียวกันอยู่ที่คริสตัลพาเลซและตัวนักเตะว่าจะตัดสินใจยังไงเมื่อตลาดเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รอดูนะสำหรับสถานการณ์ของมาร์เกฮี ต่อกันเลยครับพี่น้องข่าวสารของราอูอาเซซิโอนะครับมาดริดไม่สนปล่อยอาเซซิโอแม้นั่งตัวสำรองก็ตามนะครับฟิชเคสครับสื่อสเปนรายงานบอกว่าราชันชุดขาวมาดริดเนี่ยไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวราอูอาเซซิโอเซนเตอร์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะอยู่ในสถานะตัวสำรองเท่านั้นนะครับ อนาคตของแข้งวัย 22 ปีอย่างราอูอาเซซิโอเนี่ยเป็นที่คาดเดาอย่างต่อเนื่องว่าจะย้ายออกจากทีมหรือเปล่าในช่วงตลาดรอบที่ผ่านมาหลังการมาถึงของดีนเฮาเซนรวมถึงการมีอันโตนิโอ รูดิเกอร์แล้วก็เอแดมิลิเตาทำให้เจ้าตัวเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆเท่านั้นเองนะครับ มีรายงานบอกว่าทางสโมสรในใหญ่ๆเลยแหละในตุรกีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบซิกตัสพร้อมที่จะเซ็นสัญญาเขาไปร่วมทีมโดยตลาดซื้อขายของตุรกียังมีเวลาจนถึงวันที่ 12 กันยายนเลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับสื่อสเปนครับบอกว่าทางชาบี อลอนโซไม่มีแผนที่จะปล่อยราอูอาเซซิโอออกจากทีมในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายโดยต้องการเก็บไว้ใช้งานเองมากกว่าเนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันที่มันอัดแน่นของมาดริด ราอูอาเซซิโอเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามให้ทีมในลาลิกาสเปนซีซั่นใหม่เลยนะครับโดยมีชื่ออยู่ที่มานั่งสำรองทั้ง 3 เกมแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาได้ลงเล่นสูงสุดถึง 46 เกมทุกรายการจากปัญหาผู้เล่นในแนวรับเนี่ยพากันบาดเจ็บเกือบหมดนะครับก็ใช้คนนี้แหละเอาไว้ใช้งานนะครับสำหรับราอูอาเซซิโอนะครับ ไม่มีแผนจะปล่อย บอกงี้เลยครับไม่มีแผนจะปล่อยจะเอาไว้ใช้งานอยู่ในแผนของ ชาบี อลอนโซนะครับก็ถือว่าเป็นอีกคนที่ยังอายุยังน้อยนะ พัฒนาได้อีกสบายๆนะครับถ้าดูฟอร์มกันเล่นเนาะ เบนจามินเซสโก้ครับชี้ว่าลีกอังกฤษเนี่ยแกร่งมากๆแต่เชื่อว่าตัวเองจะเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้นะครับ เบนจามินเซสโก้กองหน้าป้ายแดงของแมนยูครับชี้ว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ในระดับที่สูงมากๆแต่มั่นใจว่าตัวเองจะปรับตัวและก็ทำได้ดีอย่างแน่นอน หัวหอกวัย 22 ปีนะร่างโย่งคนนี้ย้ายจากไลป์ซิกมาอยู่กับแมนยูพร้อมกับความคาดหวังอย่างสูง ว่าจะเข้ามาช่วยถล่มประตูหลังทีมประสบปัญหาในเรื่องนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว เซตโก้นะครับได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองตลอด 3 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ รวมถึงเป็นตัวจริงอยู่ในสนามเต็มเวลาในเกมที่ทีมตกรอบคาราบาวครับด้วยน้ำมือของทีมรองบอลอย่างกริมสบี้ทาวน์โดยยังทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้ ในขณะที่เตรียมความพร้อมกับทีมชาติสโลวีเนียทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทางเซสโก้เนี่ยได้พูดถึงความยากในการเล่นที่พรีเมียร์ลีกแต่ตอนนี้กำลังทำได้ดีในการปรับตัวและเชื่อว่าจะไปได้ดี จากนั้นของเซสโก้ก็กล่าวกับอีกิปานะฟุตบอลอังกฤษอยู่ในระดับไหนเขาบอกว่า ระดับของการแข่งขันนั้นสูงมากๆสูงกว่าอย่างไม่ต้องสงสัยเลยทางนักเตะและเพื่อนร่วมทีมก็อยู่ในระดับที่สูงกว่ามากเช่นกัน ฟุตบอลอังกฤษอยู่ในระดับที่สูงที่สุดของโลกฟุตบอลแต่ผมตั้งตารอช่วงเวลานี้มาอย่างยาวนาน เพราะผมคิดว่าผมจะทำได้ดีขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นในทุกการซ้อม และผมเองยังพัฒนาทัศนคติการเล่นฟุตบอลของผมในทุกๆวันด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของทางเบนจามินเซสโก้ ว่ามันสุดแกร่งจริงๆอ่ะที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ยังไงก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นได้ก้าวกระโดดได้นะครับแล้วก็เชื่อว่านี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการนะครับทัศนคติก็เปลี่ยนไปเรียนรู้พัฒนาในทุกๆวันนะครับก็เอาใจช่วยเนาะรอดูผลงานนะครับรอให้ยิงประตูให้ปังนะครับแล้วก็แอสซิสต์ให้ได้นะครับไม่งั้นคุณก็จะโดนความคาดหวังเนี่ยกดดันคุณไปเรื่อยๆนะครับปลดล็อกให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เอาใจช่วยครับสำหรับเบนจามินเซสโก้